สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ Patsy Channel จะมากินอึ่ง วันนี้จะมากินอึ่งต้มยำกันนะคะทุกคนก็คือ เห็นคนกินกันเยอะมากแล้วเราก็อยากลองนะคะดู ตัวบาเอฟเลยทุกคน นี่วันนี้ก็จะมากินอึ่งกันนะคะเดี๋ยว วันนี้คือไม่ได้กินเยอะมากนะก็คือกินแค่ประมาณ 3-4 ตัวนะคะนี่ เป็นอย่างนี้เลยแม่ทำให้นะคะทุกคนก็คืออันนี้เป็นคลิปกินคลิปแรกของช่องนะถ้าแบบ ทำตัวซะเหลอเออแดกไปก็คือขอโทษทุกคนจริงๆแต่ว่า อันนี้ก็เป็นน้ำอึ่งนะคะโอเค แซ่บมาก แซ่บระเบิดเลยนี่ก่อนเลยละกันอันนี้ก็คือเป็นอึ่งที่มีไข่ในท้องด้วยนะ เห็นไหม นี่นะคะชิมก่อนนะ อร่อยมากทุกคนมันจะแบบมันๆนะคะอันนี้ก็คือต้มใส่มะม่วง พายไม่ได้ทำเองนะแม่ทำแล้วแม่ทำอร่อยมาก อันนี้เพิ่งอุ่นมาเลยทุกคนเนื้อยุ่ยมากเพราะว่า เราไปต้มให้เปื่อยนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นน่องน้อง เนื้อมันจะแบบเหมือน เนื้อไก่เลยกระดูกน้องเล็กมาก ก็ก่อนจะกินก็ สัตว์เพสัตตา แต่ว่ามันเป็นของกินนะคะทุกคนนะ ก็จะ มันอะ นี่อ่ะโฟกัส ฮัลโหล
ครับ
ว่าไง
โดนไฟดูดตายแล้ว
เหรอ อัดคลิปกินอึ่งอยู่
มานี่ เฮ้ยไหนดูดิ
นี่ อัดคลิปให้ชาว
พยายาม
YouTube แม่ทำ
จะกินด้วยเหรอ
กิน กิน
เขาอยู่ริมน้
เราอัดคลิปอยู่โซโซ
ำเธอก็กินอึ่งสู้ๆนะ
<laughs> ดูไข่น้องสิ อ่ะ ขอชิมไข่เปล่าๆก่อนได้ไหม กับน้ำซุป น้ำมันคักมาก ไข่มันมันๆอ่ะ กินตีนอึ่ง พารู้สึกว่า น้ำต้มยำมันอร่อย มันก็เลยทำให้ ไม่ขาวไม่เลี่ยนนะคะ ถ้าคนทำไม่เป็นน่าจะเลี่ยนมาก นี่ กินกับข้าวนะคะ กินกับข้าวดีกว่า ครึ่งตัวมาให้ เนื้อก็อร่อยนะ แบบไม่มีไข่ก็อร่อย เนื้อเปื่อย เพราะต้มนานมาก ไข่อึ่งนะคะ อันนี้เป็นไข่อึ่งนะคะ ตัวนี้ไข่เยอะมาก กินไปกินมามันเริ่มคาวอ่ะ มันมีแบบอันนี้ด้วยอ่ะ เหมือนมันเหมือนสมองอ่ะ ไม่กินแหละ <coughs> มาต่อเลย อันนี้คือหน้าน้องอึ่งนะจ๊ะ ตอนแรกจะมากินให้ดูแบบเซียนเลยนะ แต่ฉันรู้สึกว่า <laughs> พอแล้วนะคำสุดท้ายแล้ว รู้สึกว่าไข่อึ่งตัวนี้มีความขมๆนิดนึงอะ ลองไข่ตัวนี้ดิ ตัวนี้ไม่ขม ตัวนี้ขม กินได้แค่ตัวเดียว ก็ กินน้ำก่อน คลิปกันทุกคนกินได้แค่ตัวเดียวเอง แบบมันไม่ไหวจริง ตอนแรกคิดว่าจะกินได้เยอะกว่านั้น เพราะว่า มันก็ดูกินได้อะมันก็ดูแบบแซ่บมันก็ดูอร่อยแต่ว่าคือแบบกินได้ไปตัวหนึ่งกินไข่นางแล้วแบบมึนหัวเลยจ้ะ เรียกว่าการเมาไข่อึ่งได้ไหม แบบนี้ กินได้แค่ตัวเดียวเฮ้ยแก ฉันต้องกินอย่างอื่นที่มันไม่ใช่อึ่งนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะทุกคน ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อยากให้ลองกินอะไรก็เม้นนะ เพราะว่าบนโลกเนี้ยพัดยังไม่เคยกินอะไรอีกตั้งเยอะเลย ไม่เคยกินเยอะมากก็เม้นกันมาได้นะคะทุกคนถ้ากินได้ก็จะกินให้ดูนะสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย